สวัสดีครับเพื่อน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายแซมสตอรี่นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปแรกเลยนะครับ ที่นายแซมจะทำการเซอร์ไพรส์สาวนะครับ โดยการซื้อเค้กมาให้แกเป่านะ ตอนนี้นายแซมก็ได้ฝากให้เจ๊นะครับ ไปซื้อเค้กมาให้นายแซมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ๊จะซื้อเค้กมาให้หน้าตาประมาณไหนนะครับ ไปดูกันไป โอเคนะเพื่อน นี่ก็เป็นเค้กที่ฝากเจ๊ซื้อมาให้นะครับ นี่นะ เดี๋ยวนายแซมก็จะมาเสียบเทียนเข้าไปนะครับ นี่นะ เทียนก็เป็นสีเขียวสีอะไรต่างๆเลยนะ เดี๋ยวเราเสียบเข้าไปแป๊บหนึ่งก่อน นี่นะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะ แต่ว่าสาวอยู่ข้างห้องนะ ก็ต้องเงียบๆหน่อยนะครับ นี่ เดี๋ยวนายแซมก็จะจุดไฟใส่นะครับ นี่นะ จุดไฟไปทีละอันนะครับ โอเคนะ นี่ก็เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์กัน
ปิดทำไม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
มาใกล้ๆ
มาเป่าเค้กกัน เร็ว ปีแรกของเราเป่าเค้ก เฮ้ เปิดไฟได้แล้ว นี่เลยขนมเค้กของเธอ <laughs> เป็นไง
ไปเอาที่ไหนมา
ฮะ ก็สั่งไว้
ที่ไหน
สั่งเจ๊ไปซื้อมา
แล้วไปไว้ที่ไหน
ไม่บอก โอเค
แล้วไปไว้ที่ไหน
แต่เสียดายของไม่ครบ
ทำไมมันยังไม่ละลายเลย
อร่อย ไปกินกัน สุขภาพแข็งแรงเนาะ โอเค
พอแล้ว
เร็วลุก เร็วลุกลุกลุก นี่นะทุกคน โอ้ย ใช่ มาเหยียบ เย้ สุขสันต์วันเกิด สุขสันต์วันเกิดอีกทีหนึ่ง นี่ โอเคนะเพื่อน ตอนนี้นายแซมก็มารอเอาไก่นะ เพราะว่านายแซมสั่งไก่ KFC กับพิซซ่าไปแล้วนะ เขายังไม่มาส่งนะครับ อากาศก็หนาวมากเลยนะข้างนอก นายแซมก็เลยแอบมารออยู่ในบ้านแป๊บหนึ่งนะ รอให้เขาโทรมา เดี๋ยวเราออกไปเอากันนะ โอเคนะเพื่อน ตอนนี้นี่นะ ไก่ของเรานะ นี่เลย ไก่ก็มาถึงแล้วนะครับ แล้วก็มีพิซซ่าด้วยนะ นี่นะ นี่เลย น่ากินมากนะครับ นี่ นี่นะ อันนี้ก็เป็นเค้กวันเกิดนะครับ ปีนี้ 24 ปีแล้วนะ แต่ว่าไม่มีเลขที่เป็น 24 นะ โอเค เดี๋ยวเรามาตั้งกล้องกินกันนะ เอา เจ้าของวันเกิดตักให้หน่อย กินอะไร
เอาซ้อนไหม
ซ้อนไม่เอาจ้า นี่นะ
ดูนี่เลย ดูนี่ยืดยืดอ่ะ
นี่นะ ชีสร้อนๆ เลยนะ น้องอร่อยมาก เป็นไง น้อยใจไหม คิดว่าจะได้เค้กไหม คิดว่าจะไม่ได้แล้วเหรอ
คิดว่าไม่ได้อะไรหรอก
ยกเค้กให้ดูหน่อย นี่นะ นี่เลย เค้กสวยมาก เค้กผลไม้นะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันนายแซมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย ปิดกล้อง